ต่อไปครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาตอบคำถามในหนังสือทักษะภาษาหน้า เก้าสิบสี่ ถึงหน้า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า เก้าสิบสี่ นะคะ คำสั่งที่ หก เลือกคำจากดอกไม้ เติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า ดอม กอด สอน ร้อน จ้อง พร ค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่ให้มาทั้งหมดเป็นคำสระอ นะคะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนไปแล้ว มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ภูผา โถมเข้า พ่อ เด็กๆจะเติมคำว่าอะไรคะ ภูผา โถมเข้า กอดพ่อ เติมคำว่ากอดค่ะ ข้อสอง นักเรียน ดูภาพในจอโทรทัศน์ เติมคำว่าอะไรคะ นักเรียน จ้องดูภาพในจอโทรทัศน์ เติมคำว่าจ้องค่ะ ข้อสาม ฝูงผึ้งบินมา ดอกไม้ เติมคำว่าอะไรคะเด็กๆ เติมคำว่า ดอม ฝูงผึ้ง บินมาดอมดอกไม้ ดอมหรือดมนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ ก๊าซพิษจากกองขยะ ทำให้โลก เติมคำว่า ร้อน ก๊าซพิษจากกองขยะ ทำให้โลกร้อน ข้อห้าค่ะ คุณครู นักเรียนให้เป็นคนดี เติมคำว่า สอน คุณครู สอนนักเรียนให้เป็นคนดี ต่อไปข้อหกนะคะ เด็กๆหมอบกราบขอ จากผู้ใหญ่ เติมคำว่า พร เด็กๆหมอบกราบขอพร จากผู้ใหญ่ ค่ะ นักเรียนเติมลงไปให้ครบทุกข้อนะคะ ต่อไปนะคะ คำสั่งที่เจ็ด ระบายสีดอกไม้ที่มีคำใช้สระต่างจากพวก มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อหนึ่ง มีคำว่า ตอบ เธอ สอน คำไหนคะที่ใช้สระต่างจากพวก คำว่า เธอ ใช้สระเออ ตอบกับสอนเป็นสระอะไรคะ สระอ นะคะ ต่อไปข้อสอง มีคำว่า ถอด พร เชื่อ สระต่างจากพวกคือคำว่า คำว่าอะไรคะ คำว่า เชื่อ นะคะ เชื่อ เป็นสระเอือ ถอดกับพร เป็นคำสระอ นะคะ ดังนั้นเชื่อใช้สระต่างจากพวกนะคะ ข้อสาม มีคำว่า บอก ตอ เขย คำที่ใช้สระต่างจากพวกคือคำว่า เขย สระอะไรคะ ขอเออ สระเออ นะคะ ส่วนคำว่าบอกกับตอ เป็นสระอ นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เบื่อ ขอ เพื่อ คำที่ใช้สระต่างจากพวกคือคำว่า ขอ ขอเป็นสระอ ส่วนคำว่าเบื่อ กับคำว่าเพื่อ เป็นคำสระเอือ นะคะ เด็กๆระบายสีคำว่าขอนะคะ ข้อห้าค่ะ มีคำว่า ต่อย หรือ น้อง คำที่ใช้สระต่างจากพวก คือคำว่า หรือ นะคะ หรือ ใช้สระอือ ส่วนคำว่าต่อย กับคำว่าน้อง ใช้สระอ เด็กๆระบายสีนะคะ คำที่ใช้สระต่างจากพวกค่ะ ต่อไป คำสั่งที่แปด จับคู่คำตรงกันข้ามให้ถูกต้อง มีคำว่าอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ความรัก กลางวัน ความชั่ว สว่าง หัวเราะ หอม เสียงดัง ร้องไห้ เหม็น ความเกลียด กลางคืน เสียงค่อย ความดี มืด มาดูคำแรกค่ะ ความรัก ตรงข้ามกับคำไหนคะ ความรัก ตรงข้ามกับ ความเกลียด เด็กๆขีดเส้นให้ตรงนะคะ คำต่อไปค่ะ กลางวัน ตรงข้ามกับ กลางคืน ความชั่ว ตรงข้ามกับคำว่า ความดี คำต่อไปค่ะ สว่าง ตรงข้ามกับคำไหนคะ สว่าง ตรงข้ามกับคำว่า มืด หัวเราะ ตรงข้ามกับคำว่า ร้องไห้ หอม ตรงข้ามกับคำว่า เหม็น คำต่อไปนะคะ เสียงดัง ตรงข้ามกับคำว่า เสียงค่อย ค่ะ นักเรียนขีดเส้นให้ตรงนะคะ ต่อไปหน้า เก้าสิบหก ค่ะ คำสั่งที่ เก้า ระบายสีคำที่เขียนถูกต้อง มาดูข้อหนึ่งนะคะ คำว่าอะไร คำว่า ฤดู นะคะ เป็นคำที่ใช้รอฤ ฤดูไหนคะถูก ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สาม ฤดู ดอกที่หนึ่งค่ะ เขียนถูกต้อง นักเรียนระบายสีค่ะ ข้อสอง คำที่ใช้รอฤนะคะ พฤษภาคม คำไหนคะถูกต้อง คำที่หนึ่ง คำที่สอง หรือคำที่สาม เด็กๆระบายสีคำที่สองนะคะ เดือนพฤษภาคม คำที่สองถูกต้องค่ะ นักเรียนระบายสีนะคะ ต่อไปข้อสาม คำที่ใช้รอฤ ฤาษี คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม ฤาษีคำที่สองนะคะ เขียนถูกต้อง นักเรียนระบายสีค่ะ ต่อไปข้อสี่ พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี คำไหนคะเขียนถูกต้อง คำที่หนึ่ง คำที่สอง หรือว่าคำที่สาม คำที่เขียนถูกต้องคือ คำที่สาม นักเรียนระบายสีค่ะ ต่อไปข้อห้า ฤทธิ์ คำไหนคะเขียนถูกต้อง คำที่หนึ่ง คำที่สอง หรือคำที่สาม คำที่เขียนถูกต้องก็คือคำที่หนึ่งค่ะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ หน้า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ คำสั่งที่ สิบ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด และฝึกอ่าน เด็กๆมาฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ รักพ่อและรักแม่ รักแน่แท้ปานดวงใจ พ่อแม่มีแต่ให้ ลูกสดใสทุกเวลา พ่อแม่มุ่งทำงาน รัชกาลที่เก้าทรงยิ่งกว่า พวกเราชาวประชา สำนึกในพระกรุณาธิคุณ ค่ะ นักเรียนคัดลายมือนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามค่ะ วันนี้เด็กๆนะคะ ก็ได้เรียนเรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้าม และได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา หน้า เก้าสิบสี่ ถึงหน้า เก้าสิบเจ็ด นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย